คุณสง่าในฐานะนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารเนี่ยพอจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มั้งหรือยังครับเนี่ย
คือคือคือวันนี้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมมองไปถึงปีปลายปีหน้า ไม่ใช่ปลายปีนี้นะฮะปลายปีหน้าปีหกห้า
ปีหกห้าแล้วนะมองไปปีหกห้า
ปีหกห้าไตรมาสสุดท้ายเพราะว่าอะไร
ปลายปีด้วยนะ
ถูกต้องไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งคือช่วงพีคของประเทศไทยวันนี้ไตรมาสสี่ปีนี้ไม่ต้องพูดถึงไปมองที่ไตรมาสสี่ปีหน้า
อืม ปลายปีหน้านะ
ปลายปีหน้าธุรกิจการบินเจ๊งระนาวอยู่แล้วนะครับกว่าเขาจะฟื้นกลับมากว่าจะ
อืม
recruit คนกลับมาเขาก็คงไม่แบบโอ้โหพอเปิดประเทศปุ๊บจากเดิมมีพันคนเหลือห้าร้อยเพิ่มเป็นพันเหมือนเดิม
อ๋อ
เป็นไปไม่ได้เขาก็ต้องค่อยๆเป็น
อ๋อ
step step ขึ้นมากว่ามันจะกลับมา full team
อ๋อ ช่วงที่ผ่านมาปีกว่ากับวิกฤตโควิดหนักๆของเมืองไทยเนี่ยนะผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆที่ถนนข้าวสารเนี่ยล้มหายตายจากไปเยอะไหมทางธุรกิจ
คือคือวันวันวันช่วงแรกๆของปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าโรงแรมประกาศขายมีผู้ประกอบการที่ทำโฮสเทลที่เช่าตึกมาแล้วมาซอยห้องทำโฮสเทลคืนพื้นที่วันนี้ไอ้ร้านที่ปิดเนี่ยเรายังไม่เห็นว่าเขาจะกลับมาเปิดไหมในอนาคตเพราะวันนี้เขาหายไปเลยคนที่มีสายป่านยาวโอเค let's let's say ตัวอย่างพวกพวกโรงแรมที่ยังพอมีสายป่านมีแหล่งเงินทุนที่เข้าถึงได้แต่
อืม
คนที่ไม่มีสายป่านจะเข้าไม่ถึงที่บอก soft loan soft loan กี่ปีกี่ปีเนี่ยปีกว่าที่ผ่านไม่มีใครเข้าถึง
อืม
soft loan ได้หรอก
แล้วเออ
เอาแน่นอนเพราะแบงค์เขารู้อยู่แล้วว่าคุณไม่มีทาง คืนเงินเขาได้เขาก็ไม่เสี่ยงและแบงค์ต้องเป็นคนรับภาระเองอันนี้เป็นหลักหลัก
อืมเออใช่ สถานการณ์แบบนี้อืม
logic อยู่แล้วเรารู้
ถ้าระหว่างที่นักท่องเที่ยวมันยังเดินทางมาไม่ได้ไทยเที่ยวไทยเนี่ยสามารถจะฟื้นคืนชีพถนนข้าวสารได้ไหมครับในยามนี้
คือคือจริงๆผมผมหวังว่าถ้าเมื่อไหร่ที่นโยบายภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะผ่อนคลายเรื่องของการขายเครื่องดื่มการขายอาหารนั่งทานในร้านได้เราสามารถที่จะปรับโฉมข้าวสารเป็นอีกลุคหนึ่งในเรื่องของ entertainment วันที่เจอวิกฤตเนี่ยร้านของต้องบอกว่าร้านของ Buddy Group เนี่ย
ก็ธุรกิจของคุณสง่าเนี่ยนะ
ยังทำได้ ยัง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 มีรายได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ละร้านเรามีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนแต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้สนใจคอนเซ็ปต์เท่าไหร่เขาต้องการความสนุกความดิบ
อ๋อ อ๋อ อืม
entertainment
ครับ
แต่พอวันที่ นักท่องเที่ยวหายไปเรากลับมาเปิดเนี่ยคนที่ยังสามารถอยู่ได้บนถนนข้าวสารคือร้านที่มีคอนเซ็ปต์ ที่ชัดเจน
อ๋อดังนั้นถ้าจะเอาไทยเที่ยวไทยแบบทั่วไปก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ต้องมา entertainment มาดื่มกินมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้คือทางรอดณสถานการณ์ปัจจุบันนี้
ถูกต้องครับซึ่งผมพยายามปรับถนนเอ่อข้าวสารให้เป็น entertainment ไปเลยนะครับเราทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยคือเดิมทีเราคิดว่าเราจะติดลบนะฮะรายได้แต่เรากลับสามารถ recover ทุกอย่างกลับมาได้แต่ว่าเราบังเอิญมันมีไฟเขียวรอบหนึ่งสองรอบที่สามารถขายได้และช่วงนั้นน่ะเราสามารถตีตื้นกลับมาได้
อ๋อ แม่นี่ผมก็ไม่ได้มาต่อข้าวสารหลายปีนะเมื่อก่อนมาดูจำได้ว่ามันไม่สวยขนาดนี้นะที่เขามีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ใช่ไหมคุณสง่าครับ
ใช่ครับ คุณกฤษณะยังเรียกต่อข้าวสารอยู่เลยวันนี้มันเป็นถนนข้าวสาร
แหมเรียกคำเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยน
เออมันเปลี่ยนยังไงบ้างครับเออ
จากเดิมเป็นตรอกจริงจากจากจากเดิมเป็นตรอกนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยมีธุรกิจวันนี้ธุรกิจเต็มไปหมดเลยการปรับภูมิทัศน์เนี่ยก็เป็นนโยบายของกทมซึ่งเป็นนโยบายที่ดีเขาต้องการให้ทำเป็นถนน friendly มากกับนักท่องเที่ยวนะครับโดยไม่มีฟุตบาทเลย
อ๋อ มนุษย์ล้อนะวีลแชร์ทั้งหลายนี่มาเที่ยวได้เดี๋ยวนี้
ได้
ไม่มีฟุตบาทเป็นเป็นอุปสรรคแล้ว
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้น
เขาเรียบราบเลยนะ
ถูกต้องใช่ครับตัวนี้คือตัวกันระหว่างที่เดิมทีเนี่ยตั้งใจว่าแผงลอยเนี่ยเดิมทีไปบล็อกอยู่หน้าบ้านเขาแผงลอยจะอยู่ตรงนี้ละอนาคต
อ๋อ
อ่าวันนี้เขาก็เลยจัดระเบียบใหม่
โอ้เยี่ยมเลยแล้วก็เอาพอไม่ใช้ก็กดลงไป
คนลงไม่ได้
ฝังไปใต้ดินได้นี่ฮะแม่เทคโนโลยีสมัยใหม่เออจากตอกนี่เป็นถนนอย่างเต็มภาคภูมิแล้วที่แล้วสายไฟไม่มีนะ
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> สายไฟนี้เราประมาณสักสองปีเพิ่งเอาลงใต้ดิน
โอ้นี่ใครยังไม่ได้มาเที่ยวเดี๋ยวรอเวลาให้เขาคลายล็อกดาวน์หน่อยนะแล้วมาดูโฉมใหม่เลยเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
สะดวกสะอาดตามากขึ้น
ใช่ครับถูกครับทำความสะอาดง่าย
ซึ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยตรงเลย
จริงครับถูกต้องครับ
อ่าแล้ววันนี้มาเจอนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารนะครับก็ต้องขอมอบคู่มือการออกแบบอารยสถาปัตย์ Friendly Design Guidebook นะครับแล้วก็ป้าย Friendly Design อารยสถาปัตย์จัดให้เพราะถนนข้าวสารยุคใหม่ได้ปรับภูมิทัศน์ปรับพื้นที่ให้ friendly มากขึ้นมากขึ้นกับคนทั้งมวลก็ต้องฝากท่านนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารนะครับพี่สง่านะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ช่วยส่งเสริมแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาให้ถนนข้าวสารเนี่ยเป็นเมือง
ได้ครับยินดี
Friendly Design เป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลด้วยนะครับ
ครับยินดีครับคือคือจริงๆแล้วเราบอกว่า มันไปทั่วโลกแล้วแล้วเราต้องตามให้ทันวันนี้เนี่ยผมว่าทุกที่ทุกประเทศให้ความสำคัญในส่วนของนายกสมาคมเนี่ยเรายังเป็นส่วนเล็กๆที่จะไปช่วยเหลือนะครับเรื่องสถาปัตย์นะครับแต่หลักๆแล้วต้องฝากไม่ว่าจะเป็นกทมผู้ว่าทุกจังหวัดจะต้องลงมาดูแลเรื่องของอารยสถาปัตย์ตัวนี้มันสำคัญมากสำหรับการท่องเที่ยว
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับท่านนายกครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ